ต้นแรกกาแฟจาก ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ พัน เดินเลยเนินขึ้นมา ตอนนี้เป็นขาลงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก ก็เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กอีก ครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นต้นเดือน สิงหา มาเจอกันบน บริเวณเขาไผ่ ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินเกือกม้า วันนี้ลุงแหวงก็มีภารกิจ ที่จะเอาต้นไม้ขึ้นมาปลูกอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ก็มี ต้นกล้วย เขาเรียกว่ากล้วยนาค กับต้นมะขาม แล้วก็ มีต้นกาแฟอยู่3ต้นว่าจะ เอาไปทดลองปลูกที่บนเนิน เขาเรียกเนินอะไรวะ <laughs> เนินภูกระดึง ลองเอา ต้นไม้ ลองเอาต้นกาแฟมาปลูกดู ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ หรือว่าจะได้ผลหรือไม่ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินเกือกม้า หรือชื่อเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเนินรับแขก แต่ที่เขาเรียกว่าเนินเกือกม้านี่ก็คือ จะมีรถ ออฟโรดรถโฟร์วีลนะฮะเขาขึ้นมาเส้นนี้ ขึ้นมา พอขึ้นสุดแล้วก็จะวนเป็นยูเทิร์นกลับลงไป เป็นรูปเกือกม้า เขาเลยเรียกว่าเนินเกือกม้า กลุ่มอนุรักษ์เขาไผ่กลุ่มคนรักต้นไม้กลุ่มต่างๆก็ พากันเอาต้นไม้เอาอะไรมาปลูก เพื่อจะให้มันเป็น ป่าไม้ ที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเนินอีกทีนะครับ เนื่องจากเส้นทาง ที่จะไปเนิน ภูกระดึง เนี่ยนะครับ มันเป็น เส้นทางที่ออฟโรดมาก ซึ่งลุงแหวงไม่กล้าเอามอเตอร์ไซค์ ขึ้นมา แล้วก็มาคนเดียว และอย่างหนึ่ง เส้นทางเส้นนี้ ลุงแหวงยังไม่เคย ขึ้นมาเลยเพิ่งขึ้นมาเป็นครั้งแรก ก็เลยไม่กล้าเอามอเตอร์ไซค์มา ก็เลยใช้วิธีเดิน ดูสภาพเส้นทางครับ ว่ามันออฟโรดแค่ไหน ลุงแหวงไม่มีทักษะในทางด้าน ขับเอนดูโรนะครับ ประกอบกับอายุก็เยอะแล้ว เจ็บสังขารไว้เที่ยวต่อยาวๆก่อนดีกว่า สรุปว่า เดินเลยเนินขึ้นมา ตอนนี้เป็นขาลงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ก็ยังไม่รู้เลยอันไหนคือเนิน อันไหนคือเนิน ภูกระดึงทำไมเขาถึงเรียกภูกระดึง ตอนนี้มันเป็นขาลงอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ โอ้ ทำไมถึงทำกับลุงแหวงเช่นนี้ เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วนะ พักเหนื่อยก่อนครับ ปรากฏว่า เดินเลย เนินขึ้นไปลงไป เดินเพลินไปหน่อย เดินไปเดินมา กลายเป็นว่าเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เดินกลับมาโคตรเหนื่อยเลยอย่างเหนื่อยเลยขาอ่อนด้วย โอ้ ไม่เคยขึ้นมาเนาะ ก็คิดว่ามันยังไม่ถึงยอด ยังไม่ถึงยอดเนินภูกระดึง <laughs> โอ้ตลกแท้ลุงแหวง แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อภารกิจของเรา ต้นแรกกาแฟจาก ดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ พัน อะไร <laughs> จำชื่อพันไม่ได้อีกแล้วครับ ก็ลองเอามาปลูกไว้บน เนินภูกระดึง บริเวณ โขดหินนี้นะครับ พันลาบิ พันลาบิก้า จากดอยสะเก็ดเชียงใหม่นะครับ ต้นที่สอง ต้นที่สามครับ ครับก็ปลูกไว้บริเวณ เนินตรงที่สามารถมองเห็น เนินเกือกม้าได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนขึ้นมาก็ ช่วยฝากดูแลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการ ปักป้ายไว้บอกว่านี่คือต้นกาแฟ แต่เอาป้ายมาอันเดียว เอาไว้ตรงจะปักป้ายไหนดี ป้ายนี้ดีกว่านะ ปลูกไว้3ต้นนะครับ1ต้น2ต้น3ต้น ตอนนี้ลุงแหวงก็กำลังจะเดินลงจากยอดภูกระดึงนะครับ ยอดเนินภูกระดึง ดูเส้นทางครับ ใครจะกล้าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เป็นร่องลึกเลยครับ เรามา แวะเข้าไปดู ต้นพยุง ที่ลุงแหวงเคยเอามาปลูกไว้เมื่อหลายเดือนก่อนนู้น ว่าเขายัง อยู่ดีมีแฮงอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ในกลางป่า โอ้โห ดีใจอยู่ถ้าเขารอดตายนะครับ ครับ แล้วก็ได้เอาต้นมะขาม ขึ้นมาปลูกที่เนินเกือกม้าอีก ต้นหนึ่งครับ แต่มันเป็นต้นแฝด เผื่อวันหน้ามันโตขึ้นมาอาจจะเปลี่ยนชื่อเนินนี้เป็นเนินมะขามคู่ก็ได้นะครับ <laughs> ใครจะไปรู้ ถ้าเกิดเขารอดตายไม่โดนรถเหยียบซะก่อนนะครับ แล้วก็ มีต้นกล้วยอีก ปลูกต้นกล้วยอีก3ต้นกล้วยนี้ก็เรียกว่ากล้วยนาคนะครับ กล้วยนาคเป็นกล้วยพันธุ์ที่หายาก ลูกมันจะออกสีดำๆ เนื้อจะออกมัน มันกว่ากล้วยหอมนะครับมันจะมันกว่ากล้วยหอม เอาขึ้นมาปลูกอีก3ต้น เอาปลูกแซมกับ ต้นไม้ยืนต้นพวกนี้นะครับ เผื่อกว่าต้นไม้ ยืนต้นจะโต กล้วยก็โตก่อนแล้วครับ ครับผม ก็ เสร็จภารกิจ ปลูกต้นไม้ ที่ยอดเขาไผ่เหมือนเดิมบนเขาไผ่เหมือนเดิม ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง เพื่อติดตามลุงแหวงด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ